สวัสดี เอฟ ซี บังฉานะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ ในตัวเมืองของจังหวัดกระบี่นะครับ ซึ่งรับแจ้งว่ามีงู งูเห่าขนาดใหญ่เนี่ยนะครับนะอยู่ในท่อระบายน้ำข้างร้าน ขายข้าวนะ ซึ่งเจ้าของร้านเขาก็ได้รับความเดือดร้อนมาสามคืนแล้วนะครับ ก็ได้ประสานบังฉาเข้าไปนะครับ ว่าจะทำยังไงได้บ้างนะเดี๋ยวเราก็ต้องมาหาวิธีการดูนะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับอ่ะ มันอยู่บริเวณนี้นะ เอฟ ซี อ่า นี่นะครับ มันอยู่ ในท่อระบายน้ำนี่นะนะ อ้าย เอฟ ซี เห็นไหมมันโผล่มาแต่หัว เห็นไหมครับนะ มันอยู่ในร่องน้ำนะครับนะ มันอยู่ในร่องน้ำ หลายวันแล้วนะครับผุดผุดโผล่อยู่แบบนี้นะครับ เจ้าของร้านโกแกก็เดือดร้อนจริงๆนะครับนะ ทำกับข้าวไปนะครับงูก็โผล่มาให้เห็นตลอดเวลา ซึ่งก็เป็นอะไรที่ผวานะครับถ้าเกิดเลื้อยออกมาแล้วตกใจแล้ววิ่งเข้าไปหา ช่วงจังหวะที่ยืนอยู่ นะครับช่วงจังหวะที่ทำกับข้าวอยู่แบบนี้ก็นะ ไม่อยากจะคิดนะครับ ตอนนี้บังฉาก็รอลุ้นให้เขาโผล่ออกมาให้เยอะกว่านี้นะครับเพื่อที่จะจับเอาไปปล่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องลุ้นดูนะลองลุ้นดูว่า จะจับได้ไหมนะครับภารกิจจะสำเร็จไหมนะครับสำหรับตัวนี้ ปูนซีเมนต์เนี่ยด้านล่างก็เป็นโพรงนะซึ่งสามารถที่จะอาศัยได้อ่านั่น หลบไปอีกรอบนึงแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวบังชาจะเปลี่ยนวิธีโดยการใช้บ่วงหย่อนลงไปนะครับดูว่าจะ สามารถดำเนินการได้ไหม อ่ะโอเค เอฟ ซี บังฉานะครับก็ รออยู่นานแล้วปลุกปลุกโผล่อยู่ แต่ว่าไม่เลื้อยออกมาสักทีนะครับเดี๋ยวบังฉาจะใช้ เชือกนะ โดยการทำบ่วงนะ แล้วเราก็ค่อยดึงมาตอนที่มันโผล่หัวมานะครับโอเคเดี๋ยวรอลุ้นกันดูว่า บ่วง จะสำเร็จไหม
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เราก็ปล่อย อ่าโอเค เอฟ ซี ตอนนี้บังฉาก็ใช้บ่วง บ่วง วางไว้นะครับนะดูว่าถ้ามันโผล่มาเดี๋ยวเราก็จะ ดึงลองดึงดูว่าได้ผลไหมนะครับ โอเค เอฟ ซี เป็นผลนะครับนะวิธีนี้นะครับ
ครึ่งชั่วโมงได้นะ
ทำไมตายครับอืม
หัวหัวเลย
โอ้เต็มไซส์เลยนะครับ ใหญ่มาก
แม่เบียร์
มีดเนี่ย
พึ่งอยู่
นะก็ เป็น เทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับนะสำหรับในการ วิธีนะครับป้องกันและก็การจับงูซึ่งมันอยู่ในท่อนะครับ ขอภารกิจสำเร็จนะครับ ขอบคุณเจ้าของร้านด้วยนะครับเลี้ยงข้าวบังฉาไปมื้อหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไป เอฟ ซี ขอบคุณครับ
ให้มันเก็บลิ้นนิดนึง ใส่ลิ้นมันห้อยไปนั่นน่ะ
ของจะย้ำมันอยู่
อ๋อ
มันถูกดัดพวงอย่างเงี้ยมันจะได้
เอาอยู่ตรง
ล้างก่อนนะ โทษค่ะ
เรียบร้อยอ่ะ
ฮะ
เรียบร้อย
พอแล้ว ยังไม่ไม่